สมมติว่านะฮะถ้าสมมติคุณปลูกถึง15ปี20ปีนะฮะร,ร,ราคามูลค่าต้นเป็นล้านจริงๆนะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่คนไทยยังไม่เคยรู้แค่นั้นเองผมเปิดมิติใหม่ให้ให้เกษตร,รกรไทยรู้นะครับอย่างน้นนอยๆสำหรับผมผมคิดว่าสิ่งที่เกษตร,รกรขาดคือคำว่าโอกาสแค่นั้นเองไม้่วงโหรี่นี่มันเป็นไม้พยุงชนิดหนึ่งนะครับเป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศนะฮะก็คือมันมันไม่ใช่พยุงไทยมันแพงกว่าพยุงไทยไปอีก15เท่านะครับคือพยุงไทยเนี่ยเรารู้กันว่าพยุงไทยเนี่ยราคาแพงเท่าไหร่ พยุงไทยนี่แพงที่สุดในประเทศไทยนะครับไม้ในบรรดาไม้ทุกอย่างในป่าที่เรามีในป่าในในประเทศไทยที่เคยปลูกกันมาที่เคยมีกันมานะฮะคิวคิวบิกเมตรละ3ล้านบาทนะครับแต่ตัวนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยราคาแพงถึง4 5้าถึงล้านบาทต่อคิวบิกเมตรนะครับหมายถึงแกนไม้ข้างในไม้ชนิดนี้นะครับคือไม้ฮวงหัวลี่หรือว่าไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยมันเป็นพยุงสายพันธุ์ที่ถูกกฎหมายนะครับแต่คุณต้องขึ้นทะเบียนก่อนนะฮะมันติดบัญชี2ไซตสเพราะฉะนั้น คุณอย่าคิดว่ามันง่ายเหมือนพยุงไทยนะครับพยุงไทยนี่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอะไรเลยปลูกไปปุ๊บสุดท้ายส่งออกไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่ส่งออกถูกกฎหมายไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกต้นที่ส่งออกต้องผิดกฎหมายทั้งหมดนะฮะต้องลักลอบคราวนี้คุณสบายใจไหมที่คุณต้องทําธุรกิจคุณต้องปลูกพืชที่ต้องลักลอบตลอดอ่ะมันไม่สบายใจนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำครับมันไม่ได้แพงนะฮะต้นกล้าไม่ได้แพงนะครับเราจะปลูกแล้วเราจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมาย แล้วเราจะนําเงินตาจากประเทศจีนกลับมาสู่เกษตรกร,กรไทยให้ได้นะครับให้ได้สมความมุ่งม,มาตรปรารถนา